สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอกับ ช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่านะครับ คำ แต่เว้นไก่ที่ตกดิน ลุงอ้วนก็ได้ย่างส้มทงเลาะทงนะครับ เบิ่งบรรยากาศยามแลง ขย่างขึ้นมาพี่แหละครับมาหาน้องหานุง หาพ่อเอา เพิ่นมักเกษตรคือกัน อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละหน้าไก่เคียง ย่างขึ้นมาถามข้าวถามข้าว มาเห็นเพิ่น เฮ็ดอีหยังไว้แหน่บุญน้ำบุญนี่เพิ่น มักเฮ็ดเกษตรผสมผสาน อันนี้คือสิแม่นผักกันจองครับอัน ผักขะแยงครับโอ้งามตัวผักขะแยงนี่ไหม คือบ่เก็บไปขายเนี่ยเอาผักขะแยงน่ะ คืองามเถอะวะ โอ้ผักขะแยงไหม ออมหอยเนาะ ฮะ บรรยากาศยามแลงครับ สิละอยู่น้ำไผ่น้ำหน้า น้ำหัวน้ำสวน แถวบริเวณหน้าใกล้เคียง กับลุงอ้วนเนี่ยก็ มีแต่เกษตรด้วยเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มีแต่คนเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวน้ำเรียบร้อย อันนี้เพิ่นก็เฮ็ด เกษตรผสมผสานจัก กล้วยอ้อยซอยปี จักเลี้ยงปลาจักเผาน้ำหอม โอ้เผาน้ำหอมเพิ่นก็งามตัวนี้ไหม ไอ้ว่า2 ปีไปเอานี่2 ปีถึง3 2 ปีถึง3บักพร้าวน้ำหอมเจ้านี่ โอ้ตัวนี้งามกว่าหมูสิเป็นหมากกว่าตัวนี่ไหม มันอยู่ไกลคนเนาะได้ดูแลเนาะ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูเว้ย2 ปี สิเข้า3โอ้เพิ่นสิได้ผลผลิตตัวนี้ไหม อันนี้สิปลูกหยังเอานี่ยกร่องไว้นี่ โอ้สิลงมันแจว อันอยู่ข้างหน้าแม่นมันอีหยังอะเห็นบัก อยู่ข้างหน้าแม่นเขียวๆแม่นอีหยัง
นั่นแหละมันเทศสิง่ายมันนี่
มันเทศหรือมันแจวมันตะเภา
มันเทศไอ้แครอท
โอ้ เห็นบักนอแลนตาเหลียกว่ามันไล่งัวมา ไปไล่ไปยังเนาะว่ายีเรากินตัวเขาขึ้นแล้วแล้วสนุกมันว่า บ่ได้ว่าเห็นพญาไม้เราปลูก อีหยังก็ มันไว้ข้างหน้าเต็มอยู่เพิ่น ว่ามันแล่นเฮ็ดอีหยัง ตาเหลียกตาล้านมา
นี่ ง่ายจากหันมานี้
โอ
ก็เลยสิเฮ็ด้กันน้ำ
มันเป็นหัวหรอบ่
เป็นหัวออกแล้วเหลือแต่เครื่อง
โอ้เพิ่นเป็นหลายอย่างตัวนี้ไหมสิเฮ็ดแท่งน้ำซั่นบ่
เฮ็ดกันน้ำ
คือบ่จ้างสร้างให้เขาได้เงินนำแหน่
โอ้ยหัวเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วล่ะ
บ่จักหลา
บ่พอสิได้จ้างนี่นะ
โอ้ โอ้เพิ่นเป็น สร้างตัวนี้ไหมเฮ็ดเองทำเองเลย ว่าน่ะ ธรรมดาเด้สร้างสมมัย อดีตสร้างจากโรงงานเนาะ
เป็นซุแนวนะ
<laughs> สร้างสมลุงมาเอาอยู่หุ่นฮือเป็นหยังก็ฮือ
บ่แม่นเป็น QA ประกันคุณภาพนี่
โอ้คิด QA ประกันคุณภาพยางเนาะ
แม่น
โอ้
แต่ว่าก่อนสิไปเป็น QA ก็เป็นก่อสร้างก่อนนี่ล่ะ
<laughs> เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่าง
เอาสร้างทุกอย่าง โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเอ้ยบักฮูขึ้นจักพันหยังเอาเนี่ย ฮะ
ยังดู
แขกดำให้หยังก่อน เตี้ยดีแท้เว้ย โอ้ดกเถอะว่าปลูกหยังเป็นแนวดกแท้พญาไม้นี่ กล้วยไว้ซอยปี เบิ่งดูผักฮุงเพิ่นแต่ละต้นน่ะ เป็นหมากติดนี่แปดอยู่
หัก
งัวจักตัวคือมีเฟี้ยงหลายแท้คือเอาไว้หลายแต่เฟี้ยง
โอ้
ได้จักร้อยแล้ว
250
250ก้อน งัวหา6ตัว คุ้มมีดอกเนาะ
อืม
โอ้49บ่งวดนี่เฮ็ดจังไดนี่
ประมาณนั้น
นี่บ่ <laughs> เอามาได้ละติ <laughs> ใกล้มือเลยเด้
ไปแล้วไปแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์อีเด้ปากลุงก็ได้ เหมือนไปเฮียนพยาบาลเนาะ
เออ
ไปท่วงป้ายรถพยาบาลแนวเก่าเก่าอันยังก่อน9109บ่เลขรถเรา
เออ
โอ้ยออกดูแท้รถเจ้าเดี๋ยวหั่นสิบ่ออกอีกบ่งวดดีว่าซั่น ออกอีหลีเนาะงวดคันแม่งปากจังได๋ว่าเป็นถนน
แต่ว่าบ่มีคนซื้อถือ
แต่ว่าเมียเราสิถืออยู่เมียพยาบาล
โอ้ยลำบากเนาะ
ยายบุญ
มักเสียงดวง
สิเทพื้นให้มันแล้วก็หมดจังสิกลับ
เที่ยเพื่อนเหลียวเอาเหลียวเดี๋ยวมันเหลือ้
โอ นี่ครับเถียงให้เถียงหน้าเพิ่น
เดี๋ยวทั่วประเทศ
พันลงมาอยู่ปีนี้ เพิ่นมีแต่ไฟ น้ำพลังแสงซื่อ ส้มหัวส้มโอ้ทุเรียนเพิ่นงามตัวนี่แหม โอ้ จักต้นเอาทุเรียนเจ้าเนี่ยรุ่นเนี่ย
สอง
ใส่ตัวหนึ่ง
อันนี้
โอ้งามตัวนี้แหมแสดงว่าเราเอาปุ๋ยใส่ด้วยใบเหลื่อมอยู่ปีนี้เนาะ ใส่สูตรได้เนาะปุ๋ยเนาะ
สูตรมั่ว
ของลุงซื้อมาอยู่หั่น3ต้นพัน เหลือรอด3ต้นอยู่หั่นซื้อเบิด 7,000 กว่าบาทเนาะ ฮะ
ทดลองมือซื้อ
หมอนทองบ่เนี่ย โอ้เพิ่นสิเป็นเงินน่ะตัวนี้แหม
เดี๋ยวทดสอบ
เขาว่า3ปีเป็นหมากแม่นบ่ ได้2ปีแล้วบ่นี่
2 ปี
ปีหน้าก็เป็นหมากตัวนี่แหม โอ้อย่าขายแพงกันเอาเด้อ ขายให้พี่น้องไทยเกษตรนำกันกินอย่าขายแพงหลายโลละ100ก็พอละ โอ้บักฮุงเพิ่นก็ได้บักฮุงก็สุกไปแล้วก็บ่บิดกิน คือบ่เก็บไปขาย โอ้บักฮุงบักหอย โอ้ เพิ่น ใส่สูตรได้เนาะทุเรียนเพิ่นคืองามนี่วะ แสดงว่าได้ผลอยู่ กระท่อมว้าวนี่ กระท่อมหรือทม ของแท้บ่นี่ โอ้ซิมันกันนะของแท้บ่วะ ไอ้ต้มไป ไอ้ต้มไป โอ้บักฮุงแล้วหลายตัวคือมาส่งตลาดได้วะ อ้อมเทียงหน้าอยู่ไป โอ้บักพร้าวตัวนี้ได้ผลแล้วจะปลูกได้ปีละบักพร้าวดิเหรอ โอ้เป็นหมากเว้ยเขาท่าเว้ยเป็นของเราเป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาอยู่ลุงลุงอันรุ่นลุงอ้วนได้เป็นหมากก้อนของลุงอ้วนเว้ย ลุงอ้วนหัวก็เป็นเบี้ยขึ้นหัวก็ถ่วมหัว เราออกมาอยู่นี่รุ่นเราปลูก ลุงอ้วนออกมาอยู่นี่ได้5 ปีแล้ว เจ้าหัวก็ออกมาอยู่ได้3 ปีนี่เนาะ โอ้เป็นหมากแล้วของเราหมากพร้าวเราได้ผลแล้วนี่ โอ้นกระท่อมเรา ต้นงามๆ เก็บใบขายเสียไป โอ้เราได้ผลมาแล้วน้ำหอมเรา ว่าน่ะ น้ำหอมมือกะทิเอา ฮะ น้ำหอมหรือกะทิ ข้าวไหม ใช่เหรอ ได้ผลแล้วครับได้ผลแล้ว เกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสาน มึงบักฮุ้งเพิ่นกัด อ้อมที่อ้อมสวนอยู่ ตะกี้เพิ่นก็เป็นไอ้หนุ่มโรงงานครับ อยู่บริษัทดิดตัวน้ำกัน ทางอ้อมน้อยพอละ ลุงวันอยู่แผนกอยู่ ล็อกออโต้ สร้างยาง600เป็น QA ตรวจคุณภาพตรวจยาง ยางหาส้มสวนเพิ่นครับ เพื่อนบ้านคนมักเกษตรคือกัน อยู่ไร่อยู่นาคือกัน โอ้ โดนๆ เขามาหาเราทีหนึ่งเราเปลี่ยนแปลงไปหลายตัวในพื้นที่เรา เฮ็ดเกษตร อันนี้ไผ่เรา ปลูก ลุงอ้วนอยู่เรา มาอยู่รุ่น แต่ผลผลิตเราเห็นผลแล้ว เราปลูกไว้ บักซีดาเป็นกะหลายตัวนี่ตัวเป็นหมากตัวนี้ไหม คือบ่หัวมันได้เอา บักซีดาไหม สมัครนี่ ได้ผลได้ผล บักพร้าวก็เป็นหมากแล้ว บักฮุ่งก็อุ้ยมีทั้งต้นสูงต้นต่ำ ทุเรียนนี่ดอก ขอท่าเว้ย เดี๋ยวสองต้นเตียงเจ้าทุเรียนน่ะ คือต้องเอามาปลูกทั้งสองต้นนี่ซื่อ โอ้ได้ผล
ลองเบิ่งซื่อๆนี่แหละ
เอาลุงมาปลูกหัวมันเป็นเศร้าต้นมาเลยอยู่3-4ต้นอย่างเงี้ย
เป็นบ่อยู่หั่น คือกันบ่
ยังอยู่สามต้นบ่สูงต้นต้นนี้ดอก ใบก็บ่พวงสิ
ลองเบิ่งซื่อนี่แหละ
ลงทุนสามต้นพันเนาะข่อยเอามา โอ้บักพร้าวจะได้ผลเนาะ เป็นหมากแล้ว สิแล้วพี่น้องเอ้ย
มาจาก บ้านแพ้วเด้นี่ แต่เอามาจากบ้านแพ้ว
เพิ่นจากไอ้หนุ่มโรงงานเพิ่น
มีหมู่อยู่บ้านแพ้วไป
ผันโตออกมา เพิ่นอยู่โรงงาน
เขาก็เลยขอเพิ่นเขา
เป็นหนุ่มโรงงานโดนปีแล้วเพิ่นมีทุนมีฮ้อนเพิ่นออกมา ได้ครบเบิดทุกอย่างแล้วเพิ่นก็ออกมา พาลูกพาเมียออกมาอยู่บ้านแล้ว เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน สร้างซ่อมทั้งล่างทั้งด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็น เอาทุกอย่างสร้างปูนก็เป็น เกษตร ก็เป็น เอาทุกอย่างตัวนี้ไหม
เบิดครบแล้ว
สร้างไฟ
เอาตัวแนวยังมา ทางยนต์ก็เป็น
ทางยนต์ก็เป็น ว้าย
เป็นเบิดแหละ
ปลาเดี๋ยวขึ้นขายใครไปปลาน่ะ ฮะ
บ่มีหรอก เอาสูบตั้งแต่ปีกายนี้บ่ทันได้ปล่อย สูบเบิดแล้ว บ่ได้ปล่อยจักเทื่อ
โอ้ อันนี้มันอีหยังแห้งๆเนี่ย สักคู่บ่หรือเป็นต้นอีหยังเนี่ย เผือกบ่คือหยัง
เขียวหวาน
โอ้กระเจียวหวาน นี่ฮอดบักท่านครับเกิดปลูกฮอดบักท่านสามรส โอ้ พญายไม้เนี่ยเอาทุกอย่างหรือตัวพญายไม้เนี่ย
ท่านสามรสเด้
ยังว่าแล้ว
ท่านสามรสอร่อย
เจ้าเอาเขาไปปลูกเสียไปไปขายเสียไป
โอ้ ปลูกกินซื่อๆ
บวบเนี่ยพันธุ์ได้บวบเนี่ย
หอม
โอ้ดกตัวนี้แม่บวบหอมเพิ่นก็ได้
หอมใบเตย
คือบ่ให้เอาเที่ยงเอาเขาไปขายได้ว่าบวบไหม
บ่เอาไปกินซื่อๆ
ไอ้หนุ่มโรงงาน ออกมาจากโรงงาน ผลิตยางแล้วเพิ่นก็ออกมา เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับ มีไฟมีน้ำ น้ำก็จอแล้ว พลังงานแสงก็มีแล้ว ต้นไม้ต้นไรเพิ่นก็ปลูกไว้ครบ บักพร้าวน้ำหอมก็เริ่มเป็นหมากแล้วสวนบักพร้าวน้ำหอมเพิ่น หุ่งกระดก คือบ่เอาไปส่งร้านค้าใครนะบักหุ่งก็หลายคักแท้
บ่ส่งดอก
ฮะ
มันมีหลายอยู่บ่ฮู้
หลายอยู่บักหุ่งเจ้าน่ะ
บ่คงตลาดมันหลายอยู่
บ่บ้านเฮานี่แหมนำร้านค้านี่แหม
บ่เอาไป บ่มีออเดอร์เนาะ
โอ้
เอาไว้กินกับของนี่นะ
จะได้กินเบิด
กินบ่เบิดก็
หลายก็ดอก
เพื่อแพร่หมู่นั่นแหล้ว
บักสีดาคือบ่ฮ้อปานใดบักสีดามีแต่ต้นมีแต่หน่วยใหญ่
โอ้ยบ่มีเวลาห่อนี่หว่า
ฮ้อก็ไปส่งเพิ่นแหน่
ห่อก็ได้กินแล้ว
เอาไปส่งไปขายนำตัว
ห่อก็หน่วยใหญ่เนาะมัน หลังกิมจูน นอนนี่ก็กิมซุ่งหลังก็
โอ้เพิ่นสิ เอามันมานี่ติมามันมาลงนี่ติเห็นยกลงไว้นี่ ถ้านั้นก็มีอยู่หลายตัวในมันเนาะ โอ้ช่างสมหมาย เพิ่นเอาทุกอย่าง ก่อสร้างแท็งน้ำ
ขึ้นมาหลายดอกหาอันบ่ เอาขึ้นจักหาอัน หาท่อ มันบ่แม่นมาตรฐานเลยมันเกินมาตรฐานเลย
ใส่เหล็กมาเกินมาตรฐานบ่
เออเกินมาตรฐานโอเวอร์
<laughs>
เกินมาตรฐานอยู่
ว่ามันบัก นอมันไล่งัวแล่นเฮ็ดหยังมื้อนั้นสมพทักลูกขวบมาแต่พุ่น โอ้ยตู้ไม้แล้วปลูกบักหยังก่อบันแจวไว้เต็มคะนาอยู่หั่นว่าซั่นบ่ไล่จังได๋ว่าซั่น
เต็มหัวซักหัวขว
<laughs> ว่ามันแล่นอิหยังมันแล่นมันแตะปลาอยู่คาพุ่นเนาะ ตอนแต่ต้นทุเรียนเจ้าล่ะ
ฮะ
ต้นทุเรียนไว้ ได้ผลเลย
เป็นจั่งใดมันโอเคติ
โอเคเลยนะได้ซ้ำนี่
โอ้ผ่านเลยเนาะ
ผ่าน
ผ่าน
เจ้ามีโอกาสจะแวะคุยเบิ่งของลุงเด้อ มันบ่สีสันแบบนี้นะ โอ้บักฮุงมันก็ ต้นอย่างนี้มันเตี้ยได้เตี้ยดีแท้นี่แหม ดกอากลากอยู่ต้นนี้ก็ได้พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่น เฮ็ดเกษตรพอเพียงอีหลีเด้บ่เดือดร้อนอิหยังเด้เรา พ่อใหญ่ไม้ ไอ้หนุ่มโรงงาน จากชีวิตโรงงานกลับสู่ชนบท ครับ
ผู้ใดอยากมาก็มาเด้อ
พวนทั้งกล้วย กับมีแต่หวีใหญ่เขี้ยใหญ่ บักฮุงแต่มี ต้นดกๆ เพิ่นไปอยู่เมืองกรุงดนแล้วเพิ่นพอเพียงแล้วเพิ่นก็ออกมา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็ เฮ็ดสวน นี่แหละครับชีวิตบ้านนอก วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกร อยู่จั่งซี้ล่ะ ลุงอ้วนก็อยู่คือกันกับเรานี่ล่ะ นาอยู่ใกล้เคียงกัน มันโดนจนได้ย่างมาแวะมาเบิ่งเทื่อหนึ่ง มาบัดนี้ล่ะ สิ่งของที่เพิ่นปลูกฝังไว้ เต็มสวนอยู่ผลผลิตเพิ่น เป็นหมากเป็นผลแล้ว ต้นบักพร้าวน้ำหอมเพิ่นก็เป็นหมากเป็นผลให้เห็นแล้ว ครับสำหรับแรงนี้ก็ ลุงอ้วนก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้สักก่อนเนาะครับ สิได้ย่างน้ำงัวก่อนบัดนี้ ย่างขึ้นมาเบิ่ง ท่านได้ไล่งัวไปหอดคอกอยู่ ย่างขึ้นมาเบิ่งสวน น้องสวนลุงที่เขาเจ้าเฮ็ดเกษตรผสมผสานอยู่หน้าใกล้กันนี่แหละ ต้นทุเรียนเรา ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเว้ย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง รับชมคลิปของลุงอ้วน สิ่งใดที่ ผิดพลาดเว้าไปบ่ถูกบ่ต้องก็ ขอโทษขออภัยไปหลายเลย ไปในณโอกาสนี้ครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ